ต้นใหญ่กอใหญ่ฟอร์มสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่ก็คือหน้ากากฟาโรห์นั่นเองค่ะ บอนหน้ากากฟาโรห์ฟอร์มสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะดูสิคะโอ้ยใบ กระดูกนี่เด่นชัดเจนมากเลยค่ะ ที่เห็นกอนี้นี่วันนี้แม่นางพามาอัปเดตต้นของเขาแล้วก็ราคาของเขานะคะอยู่ที่ร้านที่แม่ออนค่ะคุณผู้ชม กอลำต้นสวยงามมากทีเดียวเลยค่ะ กำลังแตกไหลแตกลูกออกมาเต็มเลยนะคะ ร้านไม่แบ่งขายนะคะเขาขายยกชุดทั้งกระถางเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ในวงบ่อซีเมนต์นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่นางสอบถามราคาดูแล้วนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขาตั้งไว้ที่ราคาเท่าไหร่ค่ะณปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ฟอร์มสวยใบใหญ่มากค่ะ กระดูกสีดำชัดเจนค่ะคุณผู้ชมแม่นางสอบถามเทคนิคในการเลี้ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะว่าคุณพี่เขาเลี้ยงยังไงนะคะ ให้ต้นออกมาสวยฟอร์มใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ไม่ได้เลี้ยงในน้ำค่ะคุณผู้ชมใส่กระถางแล้วก็มีดินปลูกนะคะเนี่ยค่ะ ต้นโดดเด่นชัดเจนมากเลยค่ะ มองเข้ามานี่สะดุดตามากเลยนะคะ ต้องแวะค่ะ สอบถามกันนิดนึงนะคะ เห็นแล้วอดใจไม่ได้ค่ะ สวยมากค่ะ แตกออกมาอย่างนี้นะคะดูสิคะอายุก็น่าจะเยอะพอสมควรนะคะ กว่าจะได้ไซส์นี้ค่ะคุณผู้ชม สวยมากเลยค่ะโอ้ยดูกระดูกก็สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นใบของเขาลำต้นแล้วก็ก้านของใบนี่สี ดำม่วงอมดำชัดเจนมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ การปลูกเลี้ยงดูแลนะคะ คุณพี่เขาจะใช้ดินร่วนค่ะ ผสมพวก เปลือกมะพร้าวสับใบไม้หมักค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะก้านใบ มีดินร่วน เปลือกมะพร้าวสับ มีแกลบหมักค่ะ แล้วก็มีผสมคลุกเคล้า มูลสัตว์เป็นพวกขี้วัวขี้ไก่ค่ะ ปุ๋ยพวกเนี้ยเขาจะเอามาผสม เลี้ยงใส่นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีโรยด้วยปุ๋ยละลายช้าอย่างออสโมโคสบ้างค่ะ ไม่ได้ใส่บ่อยค่ะออสโมโคสเขาจะใส่ก็ต่อเมื่อต้องการที่จะให้ต้นนั้นสวยงามอวบอิ่มแล้วก็แตกกอดีเดือนละครั้งหรือว่าสองครั้งค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้ใส่เยอะที่สำคัญคุณพี่เขาก็รดราดด้วยน้ำหมักด้วยค่ะ เขาจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เขาหมักเอาไว้ทำเอาไว้นะคะ เอามารดมาราดค่ะ ฟอร์มใหญ่สวยมากเลยค่ะ ต้นนี้สูงมากเลยนะคะแม่นางยืนอยู่นี่ก็ประมาณสองเมตรกว่าเลยนะคะ รวมกับความสูงที่ ตัวกระถางยกขึ้นแล้วนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนิดๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ฟอร์มใหญ่ต้นสวยค่ะ เขาขายอยู่ที่ แปดพัน บาทค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ฟาโรกอนี้นะคะ บอนฟาโรกอนี้ แปดพัน บาทค่ะคุณผู้ชมณเวลาปัจจุบันนะคะแม่นางไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือแพงนะคะ แต่ก็อัปเดตราคาให้ฟังกันค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะราคาน่าจะจะเริ่มถูกกันลงมาแล้วนะคะ ก็จับต้องได้ค่ะ นี่ค่ะ ท่านไหนที่สนใจค่ะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ ถ้าได้ผ่านไปผ่านมาเส้นแม่ออนนะคะ จะมีพวกไม้ขุดล้อมขายเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทางที่จะขึ้นไปแม่กำปองเชียงใหม่นะคะ มีตลาดต้นไม้ ไม้ขุดล้อม ไม้ประดับ ไม้มงคลเต็มเลยนะคะ แวะเวียนชมได้ค่ะ อันนี้แม่นางป้อมาแวะดูนะคะ สวยงามสะดุดตามากเลยค่ะ ใบมันวาวเลยค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม พี่เขาจะใช้นมนะคะ ใช้นมรดด้วยค่ะ เป็นนมสดที่เราดื่มกันเนี่ยค่ะ เขาจะเอามารดโคนต้นบีบใส่แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะคุณผู้ชม ศัตรูพืชก็แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มใบนี่ใหญ่มากค่ะ เลี้ยงได้สมบูรณ์ทีเดียว เลี้ยงไว้ในที่ที่ค่อนข้างมีแสงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีแสงสลับกับร่มค่ะ ไม่ได้รำไรสักทีเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ เขาตั้งอยู่อย่างนี้เขาก็เจอแสงทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็จะมีร่มพาดมาบ้างเป็นบางเวลาค่ะ ช่วงบ่ายๆนี้ก็จะมีร่มของสแลนที่บังไว้มาบังให้เขานะคะ ช่วงเช้านี้เขาได้แดดเต็มๆเลยค่ะ ช่วงเช้าไปถึงครึ่งวันนี้ได้แดดเต็มๆเลยค่ะ พอตกบ่ายมาก็จะมีสแลนที่อยู่ด้านบนค่ะ บังแดดให้เล็กน้อยค่ะ ไม่ได้บังเยอะค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สแลนก็บางๆนะคะ มาบังให้แค่ช่วงบ่าย บ่ายแก่ๆก็จะได้แสงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนเช้าๆนี้ได้เต็มๆเลยค่ะ แสงตอนเช้าคุณผู้ชม สวยงามโดดเด่นทีเดียวค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ไหลออกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ สำหรับบอนหน้ากากฟาโรห์กอใหญ่กอนี้ค่ะ สวยงามทีเดียวค่ะ คลิปหน้านั้นแม่นางก็จะเอาต้นไม้สวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขลาไปพร้อมๆกับฟาโรห์กอใหญ่กอนี้ค่ะ คุณผู้ชมหน้ากากฟาโรห์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ